Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันอังคารที่ 28 พฤษภาคม 2567 นะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญและรับพรพระกันครับ
สาธุสาธุ
นะครับ
สาธุสาธุ สาธุ
ครับ ครับ
ภวะ ภิวาทนาสี ริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
และผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะสร้างความสุขสดชื่นนะครับ เป็นพลังบวกยามเช้าให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้เป็นอย่างดีนะครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันบ้างนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนแล้วนะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ โอเคครับ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ กับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ